ไฮโอ ตอนนี้อยู่ในงาน Press Conference นะคะของ Captain America Civil War
They're trying to make its own mark, and they kind of reinvented it again. We needed to go in a radical direction if we were going to do another Captain America film, so we were strongly advocating for a Civil War story.
เดี๋ยว ไปทำงานก่อนนะ ก็ นั่นแหละ พอได้เข้างาน Press Conference ก็คง วันนี้จะไป มี Press Conference เสร็จแล้วก็จะไปสัมภาษณ์ แล้วก็ งานเดินพรม เดี๋ยวจะเอาภาพหล่อๆของหนุ่มๆ มาฝากกันนะ บ๊ายบาย งา Good morning ค่ะ เราไปทำในงาน เดี๋ยวให้ดูว่าดารากำลังจะมาแล้ว ก็วันนี้เอ็มคงไม่ได้ไปเที่ยวเล่นแล้วนะคะ ก็จะทำงานทั้งวันเลย ก็ทั้งวันแหละ วันนี้
ในปากกา
คิดถึงนะ อันนี้อยู่กับพี่เซน
ฮัลโหล
แล้วก็มาด้วยกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ก็วันนี้เราก็จะไปด้วยกันทั้งสาม
ใช่
spot เลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าตื่นมา เอ็มตื่นมาตี 4:30
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ ตื่นเช้ามากแล้วก็
ตื่นมาทำอะไร
ต้องมาแต่งตัว <laughs> ทำผมทำหน้า
อืม เออเออ
ก็แล้วก็ตอนนี้ลงมาที่ Marina Bay
อ๋อ
Convention เพื่อมา Press Conference
อ่า
แล้วเราก็จะไป
เตรียมตัวมาอย่างดี
ถูกต้องเราก็จะไปไหนต่อนะ ไป one on one
อืมไปสัมภาษณ์หนึ่งต่อหนึ่งเลย
สัมภาษณ์ มีน่าจะเป็นกัปตันอเมริกา Falcon แล้วก็
บักกี้
Bucky Winter Soldier
เทโซเจอร์
ก็จะพยายามจะขอเซลฟี่อ่ะ ไม่รู้ว่า
น้อง once in a lifetime.